คุณผู้ชมคะพิกัดข่าวช่วงนี้นะคะ ลงพื้นที่ไปที่ชะอำค่ะ มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่านักปั่นจักรยานคนหนึ่งค่ะ เป็นผู้หญิงอายุ 60 ปีนะคะกำลังปั่นจักรยานมาอยู่ดีๆค่ะ ปรากฏว่ามีคนเล่นโทรศัพท์มือถือกำลังก้มหน้าก้มตาแชทอยู่นะคะ เดินสวนมาปรากฏขี่จักรยานมาไปเฉียวเข้าค่ะทำให้จักรยานนั้นเสียหลักล้มลงไปนะคะ แต่ว่าเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะ เพราะว่ามีรถทัวร์คันหนึ่งขับมานะคะ ก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ถูกรถทัวร์ทับศีรษะจนเสียชีวิตนะคะ ไปดูนาทีสยองที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นนาทีชีวิตของนักปั่นจักรยานคนนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ในวงกลมสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณซอยชะอำเหนือ 3 ค่ะ ริมถนนเลียบหาดชะอำอำเภอชะอำเพชรบุรีนะคะ ในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงค่ะ ทราบชื่อก็คือนางสุชานันท์สันติจิตรุ่งเรือง เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชเขตจตุจักรอายุ 60 ปี มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะ นอนร้องครวญครางอยู่บนถนน และก็มีเลือดไหลออกมานองพื้นนะคะ มีเพื่อนนักปั่นคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ไม่ห่าง ใกล้กันก็พบรถทัวร์คันหนึ่งนะคะ เป็นรถทัวร์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดนพพรสวงทัพ หมายเลขทะเบียน 300123 พิจิตรจอดอยู่ค่ะ จากนั้นรถพยาบาลของโรงพยาบาลชะอำก็มารับตัวผู้บาดเจ็บ และก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีอย่างเร่งด่วน และสุดท้ายนะคะ ก็เสียชีวิตในช่วงเย็นของวันเกิดเหตุนะคะ
ค่ะและสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ในจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุพอดีก็คือที่คุณผู้ชมรับชมอยู่นี้นะคะ คือคนขี่จักรยานเนี่ยโดนรถทัวร์เหยียบศีรษะเอาไว้อย่างชัดเจน โดยในช่วงก่อนจะเกิดเหตุค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าไปชนผู้หญิงที่กำลังเหมือนกับว่าเล่นมือถืออยู่นะคะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็เลยเสียหลักล้มลงนะคะ ตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าได้เชิญตัวคนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดนี้ไปสอบสวนเพิ่มเติม หาสาเหตุการเสียชีวิต กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังใครที่เล่นโทรศัพท์มือถือในที่สาธารณะนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ